แบบว่าไลฟ์สดอยู่อย่างเงี้ยบางทีมีคนทักมาและทักแบบหน้าโดนด่ามาก ผมก็ด่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากได้พบปะคนอ่ะเราก็เน้นอยากจะให้เจอแต่ด้านดีๆอารมณ์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมันไม่ได้จริงๆมันก็ต้องจัดซะหน่อยนะบางทีมามาจีบก็มีนะ มามาจีบโฟกัสเงี้ยบางทีผมก็ร้อนนะผมก็ทนไม่ไหวผมโอ้โห ไอเราก็นั่งอยู่ข้างๆมันยังมึงดูไม่ออกอีกเหรออะไรเงี้ย ว่าใครเป็นใครอะไรเงี้ย
ว่าคนแบบขอโทษนะ
ครับ
โฟกัสว่า
ครับผม
คน
เรื่องหุ่นใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องที่เจอประจำครับเจอเรื่อยๆอยู่แล้วก็บางคนเนาะบางทีใช้โซเชียลเป็นที่ระบายอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเจตนามาแบบไหนอะไรเงี้ยก็ไม่ซีเรียสครับเพราะว่าแน่นอนครับ ผมเองเป็นแฟนเขาผมก็ happy เขา happy ผม happy ผมจบที่ตรงนั้นครับผม
มีตัวเขาเบื่อไหมคะเพราะว่ามันแบบไม่หยุดสักทีอะไรอย่างเงี้ยโดนตลอดเลย
มันก็เหมือนสิ่งที่เราต้องเจอเรื่อยๆอยู่แล้วก็มันถามว่ามันเบื่อมันก็เบื่อเป็นบางช่วงครับเบื่อแหละครับมันก็ไม่ได้ไม่ใช่ว่าแบบ มันชอบไม่ได้อะเรื่องแบบนี้เนาะมันชอบไม่ได้อะก็แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจัดการกับมันยังไงจัดการกับความรู้สึกยังไงเนาะแต่ผม happy กับเรื่องของผมผม happy กับเรื่องแบบนี้ผม happy กับน้องที่เขาแบบ happy กับการที่น้องเขากินพาน้องเขาเที่ยวเพราะส่วนหนึ่งที่น้องเขาเป็นอย่างนี้ได้ก็ต้องโทษผมด้วยผมก็เป็นคนที่ เอาใจสุดๆ spoil สุดๆผมก็มันก็เป็นความรับผิดชอบของผมอะผมก็โทษตัวเองแล้วกัน <laughs> โทษใครไม่ได้
น้อยๆไหมน้อยๆป่ะน้อยน้อย
เนาะ
หรือว่าเขาเลิกนอยไปแล้วค่ะ
น้อย
เลิกนอยเหรอครับไม่นอยครับผมก็เป็นคนที่ไม่นอยครับก็มีผมเนี่ยจะนอยแทนอย่างเช่นบางทีแบบว่าไลฟ์สด อยู่อย่างเงี้ยบางทีมีคนทักมาและทักแบบหน้าโดนด่ามาก ผมก็ด่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นคนตรงๆเนาะด่าไปเลยอย่างเงี้ยก็จบไปเพราะว่าต่างคนต่างแบบ ก็อย่าลืมว่าเรามาพบปะคนหรือมาพูดคุยกับคนในโซเชียลอย่างเงี้ย เราก็อยากได้พบปะคนอ่ะเราก็เน้นอยากจะให้เจอแต่ด้านดีๆอารมณ์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมันไม่ได้จริงๆมันก็ต้องจัดซะหน่อยฮะ
ก็คือแสดงว่าเราอยากมาให้ความสุขแต่อยู่ดีทุกคนก็คือมาแบบว่าจับผิดนู่นจับผิดนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ความสุขของเขามันมาแบบแปลกที่ครับ
อืมอืมอืม
ครับผม ก็เข้าใจได้
มันเคยมีแรงๆแบบเราแบบรู้สึกแบบเห็นแล้วไม่ทนไม่ได้เลย
อืม
เยอะครับเยอะครับบางที มามาจีบก็มีนะ มามาจีบโฟกัสเงี้ยบางทีผมก็ร้อนนะผมก็ทนไม่ไหวผมโอ้โหไอเราก็นั่งอยู่ข้างๆมันยังมึงดูไม่ออกอีกเหรออะไรเงี้ย ว่าใครเป็นใครอะไรเงี้ยดูไม่ออกอีกเหรอก็มีหลายๆมุมแหละครับแต่นี่แหละครับก็เราต้องจัดระเบียบให้เป็น
อะไร
วางตัวให้เป็น
เรื่องนี้เจมส์ดูแลอารมณ์เรายังไงถ้าแบบพอเจอคอมเมนต์ในบูลลี่เอยมาจีบแฟนเราเอยกลางไลฟ์อย่างเงี้ย
บางทีก็หลุดบ้างมันไม่ใช่ว่าแบบเป๊ะ 100% หรอกบางทีผมก็ด่าไปบ้างด่าเลยบางทีก็เขาทำได้เราก็ทำได้อะมันก็เหมือนกันเนาะแต่ว่าเราก็ต้องวางตัวให้เป็นเพราะว่าคนเขาเข้ามาดูเราไม่ได้ไปดูเขา เราก็แค่แบบอ่ะก็มีน็อตหลุดไปบางครั้งแต่คือจัดระเบียบตัวเราเองนะก็แบบอ่ะเน้นพูดคุยเอาฮามาใส่เว้ยเอาสักมุกสองมุกอะไรอย่างเงี้ยครับขำๆไป
แล้วอย่างตัวโฟกัสเองเนี้ยค่ะเขามีวิธีการจัดการยังไงคะเพราะว่าถือว่าโดนมาเรื่อยๆ
โอ้ก็ถือว่าน้องเขาเก่งนะถือน้องเขาเก่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ น้องเราก็โอเคนะโฟกัสก็เป็นคนที่เขาอยู่เป็นมาเขาดูแลตัวเองเป็นครับเขาไม่ปล่อยให้เสียงแบบนี้มันทะลุเข้าไปทำร้ายเขาเขายัง happy ได้อยู่อะไรเงี้ยและแน่นอนผมก็ happy ด้วยเหมือนกันก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
ก็คือไม่ได้คิดดำเนินการหรืออะไรใดๆด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับยกเว้นบางอันที่มันเกินไปจริงๆนะครับอย่างที่เคยมีคดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ถ้ามันต้องขนาดนั้นเราก็ต้องทำมาเอ้า ช่วยไม่ได้แต่ว่าเราจัดระเบียบได้ครับไม่มีปัญหาผมกับโฟกัส happy เหมือนเดิมครับ
เรามีคุยกันไหมบอกว่าลองไปฟิตให้เขาดูเลยอยากเห็นผอมบ้างใช่ไหมเดี๋ยวทำ
โอ้ยมี นี่มีข่าวดีมีข่าวดี
ยังไง
มีข่าวดี ก็เป็นช่วงที่โฟกัสเองเขาก็แบบ อยากจะเริ่มดูแลตัวเองแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าสัญญาณหลายๆอย่างเนาะแล้วก็รอดูกันอยู่ครับว่าเป็นยังไงผมก็รอดูเหมือนกันผมก็รออยู่เหมือนกันครับ
อันนี้เรามีข้อเสนอข้อแลกเปลี่ยนอะไรอย่างนี้
เนี่ย
ผมมีแน่นอนผมมีมานานแล้วแต่เพิ่ง
อาทิเช่นอะไร
อย่างเช่น
มามีปฏิกิริยาครับผม
อันนี้เรายื่นข้อเสนออะไรนะคะ
เราสัญญาอะไรคะ
เขาเสนอดีๆครับผมมั่นใจว่าเป็นเรื่องดีแน่นอนถ้ารักกันดีแน่นอน
อาทิเช่นอะไรกิโลละหมื่นหรือว่า
นะ กิโลละหมื่นโอ้ยผมว่ากล้าพูดเลยกิโลละหมื่นแต่ตอนนี้เหมือนแบบว่าเริ่มเอาจริงแล้วตอนนี้โฟกัสเริ่มเอาจริงครับก็แบบว่าอ่ะโอเคถ้าน้องทำได้เดี๋ยวพี่ให้รางวัลใหญ่ที่สุดเท่าที่ชีวิตผู้ชายคนนึงจะให้ได้เลย ก็เต็มที่ไปครับก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาเรื่อยๆเนาะ
อันนี้คือเริ่มเร็วๆนี้เลยหรือยังไงคะแบบปฏิบัติ
ก็นี่ก็อีกไม่กี่วันเนี่ยวันนี้มาทำงานกับแน็กใช่ไหมก็นั่งคุยอะไรนิดๆหน่อยๆก็เดี๋ยวรอดูอีก3 วันเริ่มกระบวนการแล้ว
อ่า
เตรียมตัวแล้วครับเดี๋ยวรอดูโฟกัสจะสวยครับ
อะไรที่มันทำให้เราทั้งสองคนมองโลกไม่ได้แบบว่าติดลบไปตามคอมเมนต์
นิวโฟกัส
เพราะว่าถ้ามันมีคือเราไม่ได้อยากยึดติดกับแค่แง่ลบมันเป็นแค่ส่วนเสี้ยวเล็กๆเพราะจริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างมันดีเรา happy เราเจอคนเรา happy กับการคุยพูดคุยด้านดีๆมีอีกเยอะแค่เราไม่ได้พูดถึงมันเราอยากให้ทุกคนย้ำไว้ครับอย่าไปสนใจกับเรื่องเล็กๆที่บางทีมันมาสะกิดใจหรือมาเบรกเราทั้งๆที่แบบเหมือนกับเส้นผมบังภูเขาอะครับอย่าไปยึดอะไรแบบนั้นครับ
อ่ะเจมส์เมื่อกี้บอกว่ารางวัลใหญ่ที่สุดในชีวิตของผู้ชายก็แบบว่าขอแต่งงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ยรอดูครับใจพยายามอยู่ใจพยายามอยู่ครับ
พยายามอยู่
พยายามอยู่
สวยเพื่องานสำคัญอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับต้องสวยเพื่องานสำคัญครับ
อ่ะไปดึงโฟกัสมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ หนีไปแล้วครับไม่กล้าสัมภาษณ์หรอกโดนไปดอกขนาดนี้จั่วขนาดนี้ครับ
ตั้งเป้าไหมคะว่าแบบจะต้องแบบภายในกี่เดือนอะไรอย่างนี้
กี่เดือนกี่ปี
ก็ไม่ได้รีบแต่เร่งหน่อยแล้วกัน ครับผมก็พยายามจะทำให้ได้ครับคือตัวผมเองก็แบบมีแผนอะไรของผู้ชายเนาะมีระยะเวลาอยู่เราก็อยากจะทำให้มันเราอยากเต็มที่ในส่วนของเราอ่ะแล้วก็ผมเชื่อว่าน้องเขาก็รอที่จะเต็มที่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้น้องเขาแบบเพิ่งมาเริ่มไงเราก็ตามสบายน้องพร้อมเมื่อไหร่พี่ก็พร้อมเมื่อนั้น
ก็คือพูดได้เลยว่าเตรียมจะแต่งงานไหม
ก็คิดว่าเดี๋ยวเพิ่งมาถึงแต่งเลยเอาพิธีเล็กก่อนพิธีก่อนหน้านั้นก่อนเนาะเอาแค่มั่นก่อนนะ
อ๋ออาจจะมีแบบขอแต่งงานอะไรอย่างนี้เนาะ
เอาให้รอดก่อนเอามั่นให้รอดก่อนแต่งงานค่อยว่ากัน
เออ
ปีนี้ไหมครับพยายามให้เป็นปีนี้อยู่
เออ
พยายามให้เป็นปีนี้ครับ
เออต้องไปบอก
ครับก็สู้ๆอยู่ครับ
ต้องบอกโฟกัสเนาะบอกว่า
บอกโฟกัสครับฝากเป็นกำลังใจให้โฟกัสด้วยนะ สู้ฝากเป็นกำลังใจให้น้องถ้าน้องก็ออกมาสวยปังก็ผมว่าทุกคนน่าจะได้มาเจอน้องอีกเรื่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวรอเจอผมเองก็คอยเป็นแฟนที่ดีทำงานในแบบของผมไปแล้วก็คอย support น้องแบบนี้ไปเรื่อยๆครับก็ขอขอบคุณทุกคนทุกสื่อที่จริงๆแล้วอ่ะคอยให้กำลังใจโฟกัสคอยแบบว่า ลงข่าวโฟกัสหรือคอยแบบว่าช่วยโฟกัสอ่ะผมขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะผมพูดเลยจริงๆอ่ะผมคอยดูพี่ๆหลายๆคนหลายๆสื่อหลายๆช่องทางมานานแล้วแล้วผมเห็นพี่ๆมีความเอ็นดูให้กับน้องเยอะอย่างเงี้ยผมอยากจะขอขอบคุณไปอีกคนนึงเป็นตัวแทนกับคุณแท้ด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ